ครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกบูธหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า Food Covery นะครับ เป็นเค้กหน้านิ่มแบบแช่แข็ง และที่พิเศษไปกว่านั้นครับ นี่เลยครับ มี vending ด้วยนะ มีตู้ vending ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำให้รู้จักนิดนึงครับ Food
ค่ะ ค่ะ
Covery เป็นมายังไงครับเชิญครับ
ค่ะ บริษัท Food Covery เนี่ยตั้งมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาสินค้าที่เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อืม
แล้วก็เซิร์ฟให้กับกลุ่มคนที่รักช็อกโกแลตนะคะ ก็จะตั้งเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Lana House ขึ้นมาค่ะ เป็นแบรนด์ของเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ
อืม อืม
แล้วเราก็ทำเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มเสิร์ฟให้ลูกค้าในสาขาของเรา
อืม อืม
เรามีที่พัฒนาการ มีที่เอ็มโพเรียม
อืม
แล้วก็ที่เปิดใหม่เนี่ยอยู่ข้างๆสามย่านมิตรทาวน์ในชื่อของแบรนด์ชื่อ Cacao Everywhere อันนั้นจะเป็นคอนเซปต์ของการรวบรวมคราฟต์ช็อกโกแลตในกลุ่มเพื่อนๆ ในสมาคมช็อกโกแลตนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ มีหลายๆอย่างเลยที่อยู่ในนั้นทำให้คนที่เป็น one stop shopping ได้ด้วยค่ะ
ครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยก็เอาตัว vending machine ที่ใส่เป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มที่ทำเป็นสูตรแช่แข็ง
อืม
นะคะ ซึ่งเราเนี่ยพัฒนามานานกว่า 3 ปีแล้วนะคะ ที่จะทำให้ช็อกโกแลตหน้านิ่มของเราเนี่ยแช่แข็งแล้วกลับมาคลายตัวแล้วยังเนื้อนิ่มหน้านุ่ม texture ดีเหมือนเดิม
อืม
รสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะคะ
อะไรคือจุดเริ่มต้นของโมเดลธุรกิจตัวเนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเค้กหน้านิ่มแบบที่เป็นแช่แข็งแล้วก็มาเป็นตัว
อืม
veding Machine นะครับ
เนื่องจากเราทำร้านมา 20 ปี เรามีกลุ่มลูกค้าที่ติดใจเค้กเราอยู่ทั่วประเทศเลย
อืม
แล้วเขาก็อยากจะเอาเค้กของเราไปขายตามสถานที่ต่างๆของเขาค่ะ แต่ว่ามันติดปัญหาอยู่ที่ว่าเค้กของเราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสีย
อืม
เขาจะต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลา
อืม
แล้วก็
อืม
สามารถอยู่ได้ shelf life แค่ 10 วัน เราก็เลยคิดว่า
อืม
เอ๊ะ จะดีไหมนะ ถ้า
อ๋อ
เราสามารถทำเค้กให้เขาแช่แข็งแล้ว shelf life ได้ 1 ปี
อืม
เวลาเขาเอาไปขายเขาก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตัดสต็อกเร็วภายในแค่อาทิตย์กว่ามันก็ตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม
แล้วก็พอเขาเป็นเค้กแช่แข็งแล้วอะค่ะ
อืม
ก็คิดต่อไปว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถที่จะขายตัวเองได้ 24 ชั่วโมงมาเจอ
อืม
vending machine ที่
อืม
สามารถที่จะเป็นตู้แช่แข็งได้ซึ่งค่อนข้างหายากนะคะที่เป็นอุณหภูมิติดลบ
อืม
18 แบบนี้ค่ะ ที่จะรักษาคุณภาพของสินค้าของเราไว้ได้ ก็พอพัฒนากับเขาต่อมาอีก 2 ปี จนกระทั่งตอนนี้ค่ะ ได้มาเป็นตู้
อืม
vending machine ที่สามารถที่จะกดเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม 4 รสชาติที่เราทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ออกมาให้ลูกค้าเย็นเจี๊ยบเลย
อืม น่าสนใจมาก
สามารถที่จะตักทานเป็นไอศครีมเค้กก็ได้หรือว่าถ้าจะรอประมาณสัก
อืม
30 ถึง 10 30 นาทีอะค่ะ เขาก็จะคลายตัวนิ่มหน้านุ่มเหมือนเดิม
อืม อืมครับ
ได้เลยค่ะ
อย่างนี้กลุ่มลูกค้าเป็นใครอะครับในการลงทุน
สำหรับตู้ vending ตัวนี้ใช่ไหมคะ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็น ผู้ที่มีสถานที่หรือเห็นความมี
อืม
potential ของตู้เนี้ยค่ะ
อืม
อาจจะเป็นแหล่งที่เขาทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วอุ๊ย
อืม
ขอแค่พื้นที่แค่1คูณ1ตารางเมตร
อืม
แล้วก็มี traffic แล้วก็
อืม
สามารถเราคำนวณเสร็จสรรพว่าถ้าเช่าพื้นที่ราคาประมาณนี้สามารถคืนงบลงทุนได้ภายใน18เดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นใครนะที่สนใจลงทุนนะครับเรื่องของที่เป็นขนมหวานนะครับเรื่องของช็อกหน้านิ่มต่างๆนะครับเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับลองติดต่อมาดูได้นะครับที่
ได้ค่ะ
Food Covery นะครับขอบคุณคร
Food Covery ค่ะขอบคุณมากัค่ะ
บ